ไทยแอร์เอเชีย แบรนด์ซุปไก่สกัด สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ว้าวแหวนแหวนวันนี้ เราจะมาว้าวกันต่อกับสาวก้อยรัชวิน หลังจากที่เราได้อัปเดตเรื่องราวสุขภาพและโรคประหลาดของเธอไปแล้ว วันนี้เราจะมาพูดคุยกับเธอในเรื่องราวของอีกหนึ่งบทบาทใหม่ ในฐานะแฟชั่นดีไซเนอร์คนล่าสุดของวงการแฟชั่นเมืองไทย จะมีที่มาที่ไปอย่างไร เหล่าสาวกแฟชั่นห้ามพลาดเด็ดขาดนะคะ นอกจากนี้แหวนยังจะพาคุณผู้ชมไปบุกบ้านของหนุ่มๆ getsunova เจ้าของผลงานเพลงสุดฮิต ไกลแค่ไหนคือใกล้ งั้นตอนนี้เดี๋ยวคุณผู้ชมตามแหวนไปเมาส์กับสาวก้อยกันต่อเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะ
แล้วได้ข่าวว่าผ่าตัด2 ครั้งเลยเหรอน้องก้อยผ่าเอาไอ้ซีสใน
จริงๆประมาณ3
ขา
ครั้งแล้วถึงเจอก้อนค่ะ
อ๋อ จริงป่ะ
จริง
ตอนนี้ละครเวทีกำลังเล่นอยู่เลยใช่ไหมเอ่ย
ถูกค่ะก็
มนต์ดำคอมเพล็กซ์มันคือหมายถึงอะไรยังไง
มนต์ดำคอมเพล็กซ์คือ character แบบใกล้ตัวจริงมากคือเป็นดีไซเนอร์
โอ้เป็นดีไซเนอร์
แต่ว่าเป็นแบบดีไซเนอร์ไส้แห้งนะ
โอ้โหนะแหมแล้วนี่เป็นดีไซเนอร์อย่างที่น้องก้อยบอกเมื่อกี้ว่าใกล้เคียงกับชีวิตจริงมากๆนี่แบบว่าคุณพี่ก็เพิ่งรู้เรื่องมาว่าคุณน้องจะเปิดร้านอย่างเป็นเรื่องเป็นราวตื่นเต้นมากเลยอะ
ตื่นเต้นมากเหมือนกัน <laughs> คือจริงๆแล้วยังไม่ได้ถึงขั้นเป็นรูปเป็นร่างเป็นร้านแบบโชว์รูมของตัวเองอะไรเงี้ยค่ะ
<laughs> อยากเห็น
คือเหมือนกับจุดเริ่มต้นเราทำเพราะว่าเราชอบแต่งตัว
ค่ะ
ไปมาเราก็มีรุ่นน้องที่นิเทศจุฬาซึ่งสนิทกันแล้วเขาก็
อือหือ
เป็นดีไซเนอร์อยู่แล้วเป็นสไตลิสต์ด้วยอะไรเงี้ย
อ่า
ก็เลยมาคุยกันว่าเออนั้นเรามาทำเสื้อผ้าด้วยกันดีไหมด้วยความที่ชอบแบบชอบสไตล์ใกล้เคียงกันอะไรแบบเนี้ยค่ะ
เก๋เลยกะ อ๋อก็เลยมาทำด้วยกันอือหือ
ใช่ก็ตอนนี้ก็ ทำแบรนด์ชื่อว่า Second Skin
เออชื่อเก๋อะ
แล้วมีสองลายคือมี Second Skin กับ
อ่าฮะ
Skin by Second Skin
Skin by Second Skin กับ Second Skin แล้วมันต่างกันยังไงเอ่ยสองอันนี้
กับ Second Skin ใช่ Second Skin เนี่ยจะเป็นแบรนด์แรกที่ผุดออกมาจากความคิดคือเสื้อผ้าเนี่ยก็คือจะแบบเป็นเดรสเป็นอะไรที่แบบเน้น cutting แล้วก็เน้น
อ่า
detail อะไรต่างๆ
ค่ะ
ที่แบบคนที่ใส่แล้วรู้สึกว่า unique แต่ว่าไม่ได้ใส่ยากจนแบบว่าจนเกินไป พอได้มีแบรนด์เสื้อผ้าของตัวเองก็รู้สึกว่าเอออยากทำอะไรที่เราใส่ได้จริงในชีวิตประจำวัน โดยที่แบบเราไม่ต้องแบบ
อือหือ
สรรหาอะไรมาใส่ตัวเองเยอะแยะมากมาย แต่ใส่ตัวเดียวแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยจบและโดดเด่นแล้วก็
อื ม
คือก็ว่าเสื้อผ้ามันเป็นสิ่งที่ บ่งบอกความเป็นตัวเองได้ชัดเจนที่สุดนอกเหนือจากความเป็นตัวเรา
อืม
มันก็เลยเป็นที่มาของคำว่า
อ่า
second skin
อ๋อนี่คือความหมายของ
ใช
Second Skin อ๋อเก๋มากเลยเซโกกำลังว่าจะถามอยู่ว่าทำไมถึงเป็นชื่อนี้
่ <laughs>
ทีแรกนึกว่าจะออกมาเป็นแบบคอลเลกชันแบบสีนูๆอะไรอย่างเงี้ย
นู ดเอ้ยจริงๆก็เกี่ยวนะคะ
ทีแรกฟังแล้วแบบโอ้มันจะต้องเป็นออกแนวแบบสีเบจหรือแบบอะไรประมาณนี้แล้วอย่างแบรนด์อย่าง
ใช่แต่ว่า
Skin เนี่ยเรามันแตกต่างกันยังไงเอ่ย
Skin Skin จะเป็นแบรนด์เหมือนกับแบรนด์ลูกค่ะคือจะเป็นเสื้อผ้าที่มินิมอลหน่อยใส่ง่าย
อืม อ่า
ไม่มี detail เยอะ แต่ว่าใส่แล้วแบบรู้สึกสบายตัว
อื
คือราคาก็จะ
ม
soft ลงมาจาก
soft ลงมานิดนึ ง
Second Skin ด้วยอะไรเงี้ย อย่างวันนี้ที่ก้อยใส่ก็คือเป็น Skin by Second Skin
อ๋อนี่คือ Skin แต่สวยนะ คือแบบดูแบบเรียบๆ แต่ดูโก้ แล้วแบบจะทำให้มันดูแบบเป็นทางการหน่อยก็ได้
อ่า
จะทำให้มันดู casual หน่อยก็ได้เช่นกัน
ใช่แล้วแต่ว่าเรา match เอง อย่างอันนี้ถ้าสมมติเราไม่ใส่สร้อย มันก็ดูเป็นแบบ casual
ชิลๆใส่หมวกอะไรอย่างงี้ละลา
ใส่หมวกใส่แว่นอะไรก็ว่าไป
อะไรแบบนั้น อย่างนี้แล้วแบบว่าน้องก้อยมีการวางแผนการตลาดของน้องก้อยว่าจะแบบขายผ่านโซเชียลเน็ตเวิร์กหรือว่าจะขายแบบเปิด
โห
ร้านอย่างเป็นจริงเป็นจังอะไรแบบนี้
จริงๆอยากทำแบบนั้นมาก แต่ว่าต้องค่อยๆค่ะ ไปค่อยๆเป็นค่อยๆไป เพราะว่าตอนแรกอย่างที่บอกว่า เริ่มต้นกะว่าจะทำเป็นแบบงานอดิเรกอะไรเงี้ย
อ่า
ขายใน Instagram เบาๆ ไปประมาณมันใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ แล้วเราเริ่มแบบ เอาจริงเอาจัง เริ่ม
อินละ
อินกับมันมากจนในที่สุดพอ production มันเริ่มสำเร็จ คือตอนนี้ก็มีขายที่ Next to Normal ที่ Central World แต่ถ้าเกิดว่าเป็น Line Skin ก็สามารถติดตามได้ผ่านทาง
อือหือ
Instagram ของก้อยหรือว่า Facebook ก็ได้ค่ะ
น้องก้อยมีแบบเทคนิค mix and match พิเศษบ้างไหมเอ่ยที่อยากจะแนะนำ
สำหรับการ mix and match นะคะ ก็ว่ามันอยู่ที่สไตล์ของแต่ละคนว่าชอบใส่แบบไหน แต่ว่า บางทีเนี่ยเราลองเปิดดูตู้เสื้อผ้าเราอาจจะมีเสื้อที่เราเคยซื้อมาแล้วแบบเราไม่ได้ใส่หรือเคยใส่เมื่อนานมาแล้ว
อืม
คือไม่จำเป็นต้องซื้อเสื้อผ้าใหม่ตลอดเวลา
โอ้จริง
เราสามารถที่จะเอามาใช้โดยการปรับเปลี่ยนแบบสไตล์ของเราได้ อย่างเสื้อบางตัวอาจจะใส่กับแบบกางเกงได้ใส่กับกระโปรงก็ได้หรือเป็นยีน
อืม อ่า
ถ้าใส่ยีนก็มันก็จะได้อีกลุคนึงหรือพอใส่
อืม
match กับกระโปรงก็ดูเป็นอีกลุคนึงได้เหมือนกัน
อ่าฮะ
แล้วก็ ขึ้นอยู่กับอ c เซสซอรีที่เราใส่ด้วยอะไรเงี้ยอยากจะเป็นแนวร็อกแนวเท่คือถ้าเบื่อแล้วใส่บ่อยแล้วเราอย่างกางเกงยีนอย่างเงี้ยเราอาจจะทำ
อ่า
DIY ด้วยกันแบบตัดขาหรือว่า
อ่า
ทำให้มันเป็นขาดขาดเป็นแบบ
เออเนาะ
สไตล์แบบเซอร์ๆหน่อยหรืออะไรเงี้ยคือหาอะไรมาตกแต่ง
อืม
คืออย่าคิดว่าซื้อมาครั้งเดียวใส่เสร็จแล้วคุณจะทิ้งเลยอะไรเงี้ยคือเราก็ต้องเหมือนแบบหาวิธีการ mix and match ไปเรื่อยๆ สักวันหนึ่งก็จะเจอว่า เอ้ยอะไรคือเป็นสไตล์ที่เหมาะกับตัวเราเองที่สุด
วันนี้เดี๋ยวคุณพี่ก็ต้องกลับไปแบบลอง
ค่ะ
DIY ดูว่าทำอะไรได้บ้าง
อ่า
ถ้าคิดไม่ออกเดี๋ยวจะส่งข้อความไปถามนะ
ได้เลยค่ะยินดีค่ะ
<laughs> ว่าจะทำยังไงดีกับเสื้อตัวนี้อะไรแบบนี้โหต้องขอบคุณน้องก้อยมากเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
นอกจากนี้แหวนยังจะพาคุณผู้ชมไปบุกบ้านของหนุ่มๆ getsunova เจ้าของผลงานเพลงสุดฮิต ไกลแค่ไหนคือใกล้ อีกสักครู่กลับมาติดตามชมกันค่ะ